วัสดีค่ะ ช่องอีสานอินดี้ channel ค่ะ จะมาทำข้าวต้มผัดใส่ถั่วเหลืองค่ะ มีส่วนประกอบหยังแน่ มีข้าวเหนียวที่แช่ค้างคืนไว้ค่ะ ถั่วดำต้มสุกแล้ว กะทิ1กล่อง น้ำตาลครึ่งกิโล เกลือ1ช้อนชา ใบตองสำหรับห่อ แล้วก็น้ำใบเตย1ถ้วยตวงค่ะ ที่ปั้นน้ำเป็นน้ำแล้วค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำใบเตยที่เราคั้นแล้วลงไปก่อน จั่งเอาน้ำกะทิลงไปพอประมาณค่ะ แล้วก็เอาข้าวลงไป เอาข้าวลงไปแล้วรอจนน้ำเดือด แล้วก็คนๆๆไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันสิติดกระทะ เราก็ต้องคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำมันแห้งเข้า เราก็รอเบิ่งว่าข้าวมันสุกได้ที่บ่ ถ้าเราบ่คนมันจะติดกระทะค่ะ รออีกจักพักหนึ่งค่ะ จั่งมาเบิ่งใหม่ค่ะ เอาคนไปได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็มาเอาน้ำตาลลงไปใส่ค่ะ เอาเกลือลงไปใส่นำค่ะ เราก็คนๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะติดกระทะค่ะ ถ้าว่าน้ำมันแห้งจักหน่อย ข้าวมันยังบ่ทันได้พอสุก เราก็เริ่มมาเติมน้ำใบเตยลงไปกับน้ำกะทิลงไปจ้ะ คนตลอดค่ะ เดี๋ยวมันจะติดกระทะ ต้องคนเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้ง หลังจากที่เฮาผัดข้าวได้ที่ละค่ะ ก็ตักออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวมาดูการห่อกันค่ะ เฮาก็มาห่อกันเลยค่ะ ตักข้าวใส่พอประมาณค่ะ แล้วก็เอาถั่วเหลืองใส่ เฮาบ่ต้องใส่หลายค่ะ แล้วก็มาเอาถั่วดำใส่ หลังจากนั้นเฮาก็มาพันๆๆกันเข้าค่ะ แล้วก็มาพับข้างล่างไว้ค่ะ แล้วก็เอาแนวดัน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 ลง ให้มันแน่นๆ จากนั้นก็พับ พับจีบแล้วข้างนี้ก็เอาดันดันลงให้มันแน่นๆ แล้วก็พับไปเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็เอาข้าวลงใส่ แล้วก็เอาถั่วเหลืองใส่ แล้วก็ถั่วดำใส่ แล้วแต่คนมักค่ะ ว่ามักถั่วเหลือง ถั่วดำบ่ บางคนก็บ่ใส่ถั่วดำก็ได้ค่ะ พับเข้าไปให้มันแน่นๆ เวลาไปนึ่งมันจะได้อยู่ทรงงามค่ะ จากนั้นพับข้างล่างไว้ค่ะ แล้วก็เอาดันลงไปให้มันแน่นๆ แล้วก็พับ ข้างนี้ก็พับคือกัน ได้แบบนี้แหละค่ะ เฮาก็ทำแบบนี้จนเบิดค่ะ แล้วเฮาจั่งมาเอาไปนึ่งค่ะ เฮาก็ต้มผัดเสร็จแล้วค่ะ จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ นึ่งประมาณ 45 นาทีค่ะ สุกแล้วค่ะ ข้าวต้มผัดค่ะ มีทั้งใส้กล้วย แล้วก็ใส้ถั่วดำ แล้วก็ใส้ถั่วเหลืองค่ะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ป้าน้าอาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ